รีวิวโฟมล้างรถ MDCleancar สลายคราบเคลือบสีโฟมหนานุ่มจัดเต็ม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวโฟมล้างรถที่กำลังฮิตสุดๆในช่วงนี้เลยค่ะนั่นก็คือ MDCleancar โฟมล้างรถที่เขาว่ากันว่าสลายคราบได้เก่งเคลือบสีรถให้เงางามและยังมีโปรโมชั่น 10.10 อีกด้วยใครที่กำลังมองหาโฟมล้างรถดีๆสักขวดตามมาอ่านรีวิวนี้กันเลยค่ะ ทำไมถึงเลือก MDCleancar สลายคราบได้ดีหลายรีวิวบอกว่าสลายคราบได้ดีทั้งคราบดินคราบแมลงคราบยางมะตอย เคลือบสีช่วยให้สีรถเงางามดูใหม่ โฟมหนานุ่มช่วยทำความสะอาดรถได้อย่างล้ำลึก ราคาคุ้มค่ามีโปรโมชั่นบ่อยๆรีวิวจากการใช้งานจริง หลังจากได้ลองใช้ MDCleancar แล้วประทับใจมากค่ะโฟมมีความหนานุ่มช่วยเคลือบรถได้ทั่วถึงคราบสกปรกต่างๆหลุดออกไปได้ง่ายดายหลังล้างเสร็จรถดูเงางามขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกลิ่นหอมสดชื่นด้วยค่ะ ข้อดี สลายคราบได้ดี เคลือบสีให้เงางาม โฟมหนานุ่ม ราคาคุ้มค่า หอมสดชื่น ข้อสังเกต อาจจะต้องใช้ปริมาณเยอะหน่อยสำหรับรถที่สกปรกมาก ควรอ่านวิธีใช้ให้ละเอียดก่อนใช้งาน สรุป MDCleancar เป็นโฟมล้างรถที่น่าสนใจมากค่ะใครที่กำลังมองหาโฟมล้างรถดีๆสักขวดลองไปตำมาใช้กันดูนะคะรับรองไม่ผิดหวังค่ะ